สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่องนาโนไทยแทรกเตอร์ครับ วันนี้มาดูฟอร์ดตั๊กแตน แม่ผมก็เพิ่งเคยเห็น ตัวนี้เขาเรียกอะไรพี่น้อง เอ้ยลื่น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  ฝนตกฝนตก สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาลอยของฟอร์ด ไม่แน่ใจว่าเขาผลิตมาขายหรือว่าทางร้านเขาบิว ครับ แม่เจ้าล้อตั๊กแตนนี่สูงมากเลย สูงมากเลยครับพี่น้อง ฮ่า มีบันไดขึ้น หนึ่งสอง สาม โอ้ เท่จัง เอาเข้าบ้านเลย New Holland หกหกหนึ่งศูนย์ ล้อตั๊กแตนก็จะมี โอ้ชุด ชุดบังคับล้อตรงนี้เนาะ แม่สวยงามมากเลย ผมนี่ไม่เคยเห็นนะครับ ใครที่เคยเห็นแล้วก็ ช่วยช่วยช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยว่าเขาเอาไปใช้งานอะไรนะครับ แม่ตัวนี้จอดอยู่ที่ หงแทรกเตอร์นะครับ
ตรงนี้ก็ผมไม่ค่อยถูกใจ
จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่รู้ว่าจอดโชว์หรือขายนะครับ น่าจะขายแหละ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจหรือว่าโทรสอบถามได้เลยกับบริษัทหงแทรกเตอร์นะครับ วันนี้นาโนไทยแทรกเตอร์ก็พามาดู เครื่องอัดฟาง แล้วก็เครื่อง เผอิญมาเจอไอ้หกหกหนึ่งศูนย์ล้อตั๊กแตน ตัวนี้นะครับ จุดประสงค์ของเขาเอาไว้ทำอะไร ฉีดยาหรือเปล่า
อันนี้คือรถอะไรนะ
ใส่ปุ๋ยอ้อย
ไถออฟโรด
เออรถไถออฟโรด มันไม่ออฟโรดสิ ตัวนี้มันไม่ใช่ล้อหน้าเป็น four wheel เด้
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าวไม่ four wheel เหรอ
ไม่ มันเป็นล้อโยงเฉยๆตั๊กแตน
แต่โยงโย่เลย
เออ ผมก็ไม่เคยเห็นนะตัวนี้สวยมากเลย จริงๆขับน่าจะสบายนะ มันสูงเนาะ อืม ก็พิจารณาเอานะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ล้อเขาก็จะสูงสูง ระยะล้อก็สูงนะครับ ทำสีใหม่นะครับตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ากี่แรงพอดีช่างก็อยู่ข้างในเราก็อยู่ข้างนอก ฝนตกก็กางร่มเอานะครับ แล้วให้พี่น้องได้ดูกันว่ามันสวยไม่สวย ผมให้ดูข้างล่างเขา <laughs> สูงมาก ก็มีบันไดหนึ่งสอง สาม เกียร์กลางนะครับ โอ้มีกุญแจด้วย ว่าจะขับแล้ว แต่ขับไม่เป็นพี่น้อง ขับเป็นแต่คูโบต้า สวยมากเลย เอ๊ทำสีแล้วนะครับ ยางใหม่นะครับ ยาง ซุปเปอร์ ตอนนี้เขาเรียกยางอะไร ไม่เห็นขอบนะครับ เออสวยงามอ่ะ พามาดูพอหอมปากหอมคอครับ ก็บริษัทหงแทรกเตอร์อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ อ่าบริการเป็นเยี่ยมนะครับ ได้ทานกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็บรรยากาศก็ดีครับ มาดู มีให้เลือกเยอะนะครับ มี มีเครื่อง อัดฟาง เครื่องอัดอ้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อรถตัดอ้อยนะครับ โอ้หลายอย่างครับอ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ